บอลหญิงไทยรายงานตัวพร้อมทดสอบร่างกายก่อนเข้าแคมป์เก็บตัวเตรียมอุ่นเครื่องก่อนลุยศึกกีฬาซีเกมส์ครับ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางมารายงานตัวเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 กันยายนที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนเตรียมทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์พบกับบังกลาเทศ 2 นัด วันที่ 24 และ 27 ตุลาคม ซึ่งจะมีการยืนยันสนามและเวลาแข่งขันอีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอน ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนสู้ศึกมหกรรมกีฬาซีเกมส์ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคม ภายหลังการรายงานตัวนักกีฬาได้เข้าทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายครับการตรวจร่างกายประกอบด้วยการตรวจชีพจรความดันโลหิตน้ำหนักส่วนสูงรวมทั้งมีการทดสอบความยืดหยุ่นทางร่างกายและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆพร้อมทั้งทดสอบความแข็งแรงสปีดความเร็วค่าความทนทานและความคล่องแคล่วว่องไวครับโดยการเก็บตัวครั้งนี้เป็นแคมป์ที่อยู่นอกปฏิทินฟีฟ่าเดย์จึงเน้นนักกีฬาที่ไม่ติดภารกิจกับสโมสรต้นสังกัดและเล่นอยู่ในลีกภายในประเทศเท่านั้นครับ